เจริญพรท่านผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจสำคัญอีกประการหนึ่ง ในปฏิปทาขององค์หลวงปู่มั่นปุริทัตโต ซึ่งเป็นธรรมะที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุดในการเปลี่ยนชีวิตคนจากหน้ามือเป็นหลังมือ นั่นคือเรื่องแก้ที่ตัวเราคือจุดเริ่มของทางพ้นทุกข์ ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายนี้ มนุษย์ส่วนใหญ่มีความถนัดอย่างหนึ่ง คือการมองออกไปข้างนอก เราเก่งในการวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น เก่งในการชี้ความผิดของสังคม เก่งในการบอกว่าคนนั้นไม่ดี คนนี้ทำไม่ถูก และเรามักจะคิดว่าความทุกข์ของเราเกิดจากคนอื่น เกิดจากสภาพแวดล้อม หรือเกิดจากโชคชะตาที่อยุติธรรม แต่หลวงปู่มั่นท่านสอนสวนทางกับกระแสโลกโดยสิ้นเชิง ท่านบอกว่าอย่าไปแก้ที่คนอื่น เพราะคนอื่นเราแก้เขาไม่ได้ แต่จงแก้ที่ตัวเอง เพราะตัวเองเราแก้ได้ หนึ่ง นิสัยเพ่งโทษผู้อื่น คือกำแพงกั้นพระนิพพาน หลวงปู่มั่นท่านเคยเตือนสติลูกศิษย์เสมอว่า การไปคอยจับผิดคนอื่นนั้น เป็นอาการของจิตส่งออกนอกอย่างหนึ่ง และเป็นตัวเสริมสร้างอัตตามานะ หรือความถือตัวถือตนให้ผ่องโตขึ้น เมื่อเรามองว่าคนอื่นผิด เราจะรู้สึกว่าตัวเราถูก เมื่อเรามองว่าคนอื่นเลว เราจะรู้สึกว่าตัวเราดี ความรู้สึกเหล่านี้คือยางเหนียวที่รัดจิตใจให้ติดอยู่กับกิเลส ท่านสอนว่าให้ดูความผิดของตนเองจนเห็นความบกพร่องแล้วรีบแก้ไขเสีย หากเรามัวแต่เสียเวลาไปกับการแก้คนอื่น ชีวิตนี้ทั้งชีวิตเราก็จะไม่เหลือเวลามาแก้ตัวเองเลย และที่สำคัญที่สุดคือ ต่อให้เราแก้คนทั้งโลกให้เป็นไปตามใจเราได้ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเรายังไม่ได้แก้ความโกรธ หรือความหลงในใจเราเอง เราก็ยังเป็นทุกข์อยู่วันยังค่ำ สอง โลกภายนอกเป็นเพียงกระจกเงาของจิต คำสอนที่ลึกซึ้งของหลวงปู่มั่นประการหนึ่งคือ ท่านให้มองว่าสิ่งที่มากระทบเราจากภายนอกไม่ว่าจะเป็นคำด่า คำนินทา หรือเหตุการณ์ที่เลวร้าย ทั้งหมดนั้นคือเครื่องมือทดสอบใจ หากมีคนมาด่าเราแล้วเราโกรธ หลวงปู่ท่านไม่ได้บอกให้เราไปสั่งให้เขาหยุดด่า แต่ท่านให้เรากลับมามองที่ใจเราว่าทำไมใจเราจึงรับเอาคำด่านั้นมาเป็นทุกข์คำด่าเป็นเพียงลมพัดผ่านอากาศไป แต่ความโกรธที่ลุกไหม้อยู่ในใจเราต่างหาก ที่เป็นของจริงและเผาเราอยู่ ถ้าเราแก้ที่ตัวเราเองได้ คือทำใจให้เป็นเหมือนแผ่นดินที่ลมพัดผ่านไปโดยไม่สะเทือน คำด่านั้นก็ทำอะไรเราไม่ได้ นี่คือการแก้ที่ต้นเหตุอย่างแท้จริง สาม การขุดรากถอนโคนกิเลสในตนเอง การแก้ที่ตัวเราตามแนวทางของหลวงปู่มั่นไม่ใช่การประนีประนอม แต่เป็นการทำสงครามกับกิเลสในใจตนเอง ท่านสอนให้เราใช้สติและปัญญาเป็นอาวุธ แก้ที่กาย สำรวมระวังในศีล ไม่ให้กายวาจาไปเบียดเบียนใคร แก้ที่ใจ ใช้การภาวนาขุดคุ้ยดูว่า ความโลภ ความโกรธ ความหลง มันซ่อนอยู่ตรงไหน เมื่อเห็นมันแล้ว ให้ใช้ไฟแห่งวิริยะแผดเผามันออกไป ยอมรับความจริง การแก้ที่ตัวเองเริ่มจากการยอมรับว่าเรายังมีกิเลส เรายังมีความเขลา ไม่ใช่การเสแสร้งเป็นคนดี แต่เป็นการยอมรับเพื่อจะแก้ไขให้ดีขึ้นจริงๆ สี่ อานิสงส์ของการแก้ที่ตัวเรา เมื่อเราหยุดตำหนิโลกแล้วหันมาปฏิวัติตนเอง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ความสงบสุขที่ไม่มีใครพรากไปได้ เราจะเป็นอิสระจากสิ่งแวดล้อม เราจะไม่ต้องรอให้คนอื่นมาทำดีกับเราก่อน เราถึงจะมีความสุข เพราะเรามีแหล่งกำเนิดความสุขอยู่ที่การฝึกฝนตนเอง ปัญหาจะน้อยลงอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเราแก้ความใจร้อน ความขี้บ่น หรือความเห็นแก่ตัวของตนเองลงได้ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะดีขึ้นโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปขอให้ใครเปลี่ยนเลย เป็นทางตรงสู่มรรคผล การเฝ้าดูและแก้ไขจิตตนเอง คือหัวใจของวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งจะนำไปสู่การเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ว่า ทุกข์เกิดที่ใจ และการดับทุกข์ก็ต้องดับที่ใจเราเองนี่เอง ดังนั้นท่านผู้ฟังทุกท่าน หากวันนี้ท่านรู้สึกว่าชีวิตยุ่งเหยิง มีแต่คนทำให้ทุกข์ใจ ขอให้ลองหยุดวิ่งหาคนผิดภายนอก แล้วน้อมนำคำสอนของหลวงปู่มั่นมาปฏิบัติ โดยการย้อนศรกลับมาสำรวจที่ใจตนเอง แก้ไขที่ความคิดและท่าทีของตัวเราเองดู แล้วท่านจะพบว่าเมื่อใจเราเปลี่ยนไป โลกทั้งใบก็เปลี่ยนไปตามใจเราด้วยความสงบเย็น เจริญพร